สวัสดีค่ะ
เอาแต่มันล้างอะไรอยู่วะ
เอ่อ นะคะ วันนี้เป็นวัน วันอะไรนะ วันเสาร์ที่เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสาม วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคม พศสองห้าห้าเจ็ดนะคะ เราก็อยู่กับ พี่เซนนะคะ
อ่ะพัดลมแอร์ผู้ใดเอามาหยัง
เดี๋ยวจะให้ดูแมวนะคะ
ฮะ ซื้อมาไผ ฮะ
แมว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  แมวแมวแมว
ซื้อมาไผ
ดูใหม่นะคะ
เอาอีดาว
โอ้ย ไม่ทราบว่าเห็นแมวไหมคะ นี่ค่ะแมว เป็นแมวที่แบบว่าน่ารัก ฟินมากอ่ะ <laughs> ดื้อค่ะ เนี่ยค่ะมันอยู่ในโอ่งนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ แมว อุ้ย ชื่อว่าดวงดีนะคะ ตามจริงนะคะ ตามจริงตอนนี้จะมีอยู่สี่ตัวนะคะ ตัวหนึ่งชื่อไอดื้อ ตัวที่สองชื่อดีด้า ตัวที่สามชื่อดีโด ดีโดนะคะ เป็นแมวเหมือนกันค่ะ ที่เอ่ยชื่อมาเป็นแมวหมดเลยค่ะ แต่ว่านะคะ ดีโดตายไปแล้วค่ะ และตัวที่สี่นี่แหละค่ะ ดวงดีนี่แหละค่ะ มันเล่นหางตัวเองค่ะ ค่ะ ก็จะให้เห็น เต็มเต็ม ค่าเทค่ะ ค่าเทดวงดี เทไป เทไป นะคะดวงดีนะคะจะติดกับโอ่งน่ะจะติดกับกะละมังนี้มากนะคะ เห็นไหมคะ มันเดินออกไปแล้วค่ะ มันไม่ได้เล่นกับในโอ่งงั้นเรามาทำให้ดวงดีเล่นกับในโอ่งกันนะคะ จิ๊บ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ อืม อืมเล่นโอ่ง เล่นต่อไหม เราไม่เล่นเรา นะคะ ฉันกับดวงดี ต้องขอลา bye bye ด้วยนะคะ ดวงดี bye bye ก่อน bye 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 แล้ว bye.